เมื่อวันที่ 16 ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2558 ที่ผ่านมา ดร.เอิงเอ็งเฮน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสาธารณรัฐสิงคโปร์พร้อมภริยา และคณะได้เดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของกระทรวงกลาโหม เพื่อกระชับความสัมพันธ์และเสริมสร้างความร่วมมือทางทหารระหว่างกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศ โดยได้เข้าเยี่ยมคำนับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น รวมทั้งหารือถึงแนวทางการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกัน ในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสาธารณรัฐสิงคโปร์ได้กล่าวชื่นชมไทย ต่อการปฏิบัติหน้าที่ผู้ประสานงานอาเซียน สาธารณรัฐประชาชนจีนในช่วงที่ผ่านมา ก่อนที่สาธารณรัฐสิงคโปร์จะได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวเมื่อเดือนสิงหาคม 2558 นอกจากนั้นได้เข้าเยี่ยมคำนับและหารือกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยได้กล่าวชื่นชมสถานการณ์ความมั่นคงภายในประเทศของไทยว่ามีเสถียรภาพมากขึ้นจากการเข้ามาบริหารประเทศของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ซึ่งทุกประเทศควรให้ความร่วมมือและสนับสนุนรัฐบาลไทยในการบริหารประเทศเพื่อความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียน ทั้งนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ขอบคุณรัฐบาลสาธารณรัฐสิงคโปร์ที่เข้าใจประเทศไทยในสถานการณ์การเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ ซึ่งกำลังเข้าสู่การขับเคลื่อนการปฏิรูปสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มั่นคงต่อไปในอนาคต นอกจากนี้ได้หารือถึงความสัมพันธ์และการพัฒนาความร่วมมือด้านความมั่นคงของกระทรวงกลาโหมทั้งสองประเทศ ในเรื่องการฝึกศึกษา การแลกเปลี่ยนการเยือน การพัฒนาความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และการปฏิบัติงานร่วมกัน เพื่อนำมาซึ่งความสงบสุขของภูมิภาค จากนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมชมหน่วยทหาร พร้อมทั้งรับฟังการบรรยายสรุป และชมการสาธิตทางทหารของหน่วยต่างๆ ประกอบด้วย กองบัญชาการกองทัพอากาศ และกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์จังหวัดชลบุรี การเดินทางมาเยือนประเทศไทยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสาธารณรัฐสิงคโปร์ในครั้งนี้ มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการกระชับความสัมพันธ์ และเสริมสร้างความร่วมมือทางทหาร ระหว่างกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศ พร้อมทั้งพัฒนาแนวทางความร่วมมือในด้านต่างๆ ระหว่างกันให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อความมั่นคงและเสถียรภาพของภูมิภาคในภาพรวม